เรามาทำพริกน้ำปลากันนะคะ น้ำปลาพริกหรือพริกน้ำปลานะคะ นี่ค่ะ กินข้าวให้อร่อยก็ต้องมี น้ำปลาพริกหรือพริกน้ำปลา บางทีแค่ แค่มีพริกน้ำปลามันก็อร่อยแล้วเนาะ มีเสียง ลูกหมาด้วย เสียงลูกหมาร้อง อะไรลูก นี่ใส่ไปในน้ำปลานะคะ ใส่ในถ้วยน้ำปลาเลย แล้วเราก็ซอยพริกนะคะ อันนี้เป็นพริกขี้หนูนะ ซอยลงไป เยอะๆเลย เวลาราดข้าวมันสะใจดีค่ะ <laughs> ราดเยอะๆเพราะมันสะใจ โอเค ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ต้องระวังเวลาล้างมือแล้วก็ยังจะแสบอยู่นะคะ ถ้าโดนพริกโดนกระเทียม เผลอไปขยี้ตาเขาก็ จบเลย ต่อด้วย นี่ ความอร่อยอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงบีบมะนาวลงไปสักหน่อย บีบเป็นหนึ่งลูกเลยค่ะ เปรี้ยวๆเค็มๆเผ็ดๆ เรียบร้อย พริกน้ำปลาของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวสวยร้อนๆเนาะ นี่เราจะมาทอดไข่ดาวกันนะคะ ไข่ดาวกรอบๆ อืมสวยงามค่ะ ได้อย่างที่ต้องการเลย เราจะมาทำกะเพราหมูสับแซ่บๆกันเลยนะคะ นี่น้ำมันตั้งน้ำมันร้อนแล้วนะ นี่เป็นน้ำมันหมูนะคะ น้ำมันหมู เกลือ พริก ใส่ลงไปเลย อะไรลูก อะไรครับลูก ผัดให้พริกกับกระเทียมหอมๆ ใส่หมูลงไป หมูสับ เดี๋ยวจะปรุงตอนนี้เลยนะคะ ก็จะใส่ ซอสปรุงรส เยอะๆหน่อย หอมๆ ใส่น้ำปลา ซีอิ๊วดำ หอมมากเลยค่ะตอนนี้หอมหอม เพิ่มสีอีกนิดนึง โดยใส่ซีอิ๊วเพิ่มนะคะ ซีอิ๊วดำนะคะ มาค่ะ ผัดกะเพราหมูสับร้อนๆเลยค่ะ แซ่บๆค่ะ กินด้วยกันไหมคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดกะเพราหมูสับ เดี๋ยวเราตักใส่จานกันค่ะ ปิดแก๊สกันก่อน ว้าว
Mama. Mama.